อ่ะครับ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับผม วันนี้มาลงจุดใหม่มาเปิดจุดใหม่ ไม่รู้ว่า ก็พอได้แต้มหลาย ก็พอได้ปลานิลหลายตัวอยู่นะครับไซส์สวยๆอ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานครับ ไซส์สวยๆโอ้ไม่มีที่วางเลยปลานิลมีแต่ไซส์สวยๆนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงวันนี้ ส่วนเพื่อนๆนะท่านไหนอยากจะมาหมายนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งก็คือถ้ามาจากฝั่งสะพานธรรมศาสตร์ก็จะเลยลงน้ำมาประมาณสัก1 กิโลนะครับถ้ามาจากฝั่งนวะ ก็จะเลยแยกโรงพยาบาลสามโคกมาประมาณสัก600 เมตรประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมีหมายดีที่ไหนอีกจะเอามาแนะนำฝากเพื่อนๆนะกดติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม